Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้พบกับเซลปาเตียว อี พี ตี
สี่วันนี้นะเจ้า น้องก้อย น้องส้ม แล้วก็พี่เอเนาะไปหาลูกค้ามา แล้วก็ผ่านมาตรงนี้ก็เห็นมอง เอ๊ะ อันนี้ไรอะไรเนี่ยทำไมสวยจังเลย ก็เลยแวะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้าต่อกันเลยขอแวะแป๊บหนึ่งขอดูหน่อยนึงปรากฏว่าเข้ามาแล้วโอ้ย
โอ้โห นวัตกรรมใหม่เจ้า ไรกว้างขวางคุณเอ๋
ใช่ ก็ได้ถามเขาเนาะว่า เอ๊ะ เขาเนี่ยจะได้พองตีว่ากว่าจะมาเป็นไรนี่ได้เนาะก็ก็ต้องมีการปรับอ่าหน้าดินเนาะ
ได้
ปรับพื้นที่โดยใจรถแทรกเตอร์เลยเนาะแล้วก็
เจ้า รถแทรกเตอร์เป็นมากกว่าที่คุณคิดเนาะ
ใช่
ใช่แล้วเจ้า
อ่าการปรับพื้นที่เสร็จแล้วก็ยังมีอ่าการตัดหญ้าเนาะใช่ตัวตัดหญ้าติดรถแทรกเตอร์ค่ะคือกับหมู่ที่ว่าที่เป็นม้าแล้วก็เป็นจ้างหรือว่าจะเป็นควาย
เจ้า
ควายเผือกน้องอยู่ไหน
วันนี้น้องส้มจะมาดูควายเผือก
วันนี้ต้องได้เห็นควายเผือก
นี่โอเคไปค่ะ
ไปค่ะไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย
อย่า
อุ้ยสวยมากก่อนตี
ใช่
จะมาเป็นอย่างนี้เขาต้องใช้รถแทรกเตอร์แน่นอนเลย
ใช่ปั๊บหน้าดิ
ใช่ พื้นที่กว้างขนาดนี้เนาะต้องใช้เครื่องทุนแรงอ้ยู่แล้ว
โอ
โอ้
นี่นวัตกรรมใหม่เขาต้องเข้าโดรน
ใช่แล้วโดรน
นี่พ่น
พ่นยาพ่นปุ๋ยเออพ่นใจพ่นยาพ่นปุ๋ย
อ่า
ใช่ กำจัดวัชพืช
โปรโมชั่นโดรนมีอะไรบ้างคะ
วันนี้มีโปรโมชั่นโดรนก็จะมีสองแพ็กเกจให้เลือกแพ็กเกจแรกก็จะมีแบตเตอรี่สองก้อนที่ชาร์จแบตหนึ่งอันสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วแพ็กเกจ
ที่สอง
ที่สองแพ็กเกจบีสองแสนแปดที่ชาร์จแบตหนึ่งอันแบตเตอรี่หกก้อนเลยที
เออ
โอ้ยเหมาะสำหรับคนตีเอาไปหับจ้างถอย
เดียว
ใช
แบบหกก้อนเนาะ
่
เออคุ้ม
คุ้ม
ออกบ้านเตือนี่ยิงเงาเลย
เจ้า
เออบ่มีอะไรคุ้มหนักมากกว่านี้ละ
โอ้โหสวยมากก็ดู
แล้วโปรโมชั่นให้เตือนเดือนนี้มีอย่างไรสนใจ
ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเนาะ
ใช่แล้วซื้อปีนี้ฮอนปีหน้าเอาไปลองใส่กันเลยบ่จะว่าลองนะเอาไปใส่งานก่อนเลยหกเดือน
อย่า ใช่ละ ใช่งานก่อนเลยฟรีๆเออตอนนี้นะสบายมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
เนี่ย บ่มีอะไรดีกว่านี้ละ
เนี่ยแทรกเตอร์ก็ไว้ตัดหญ้าเดี๋ยวก็จะตัด
อืม
ครับ
จ่าย
หญ้าก็ได้
ครับล่ะล่ะเครื่องตัดหญ้าไปก้นไปเลย
เออนี่ตัด
อืม
อ่า
เลย
เราอยากเอาหญ้าฮืด
ใจ
โอ้ยปิว
มาให้อย่างมันเนี่ยแล้ว
หมวกปิว
<laughs> มาเฟลวะ
หัวไป
เออสวยอ่ะ
อืม
สวยมากอ่ะยังมาหันควายเผือกเลย
แล้วเขาจะอยู่ไหนเนี่ยน้ำส้มควายเพื่อเขา
ห่อนแล้วนะนี่ เดินมาเป็นไก่ยังมาหันควายเผือกกำเตือควายเผือกอยู่ไหน เจ้าพ่อควายเผือก ควายอยู่นี่เหรอ ควายเผือก ควาย ควายเผือก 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 ควายเผือกอยู่ไหน ไหนควายเผือก อันนี้มันหัวใจควายเผือก เจ้าพ่อควายเผือก ควายงงควายงงควายยังมนหาหน้าไหมเหรอ
ควายงง ควายยังงง น้องส้มบ่ต้องเสียใจสมัยนี้มันบ่มีแล้วควายเพียกมีแต่คูโบต้าเต็มต้ง
คูโบต้าล่าเต็มกล้อง
แทรกเตอร์คูโบต้าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า อย่าลืมนะเจ้า เราคือผู้นำ เราคือแท็ก บ๊ายบาย